เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะชวนสรงน้ำหลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคลค่ะ
หวานแหววนั่นคุณอาชวันครับกงกนัน
เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2566 ที่วัดห้วยมงคล ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายอาชวัน กงกนันท์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ ประธานฝ่ายฆราวาส พระพิสารสิทธิคุณ ท่านเจ้าคุณไพโรจน์ประภัสโล เจ้าอาวาสวัดห้วยมงคล ประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีบวงสรวงและกดปุ่มสรงน้ำหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ พระนามาภิไธยย่อสก เนื่องในเทศกาลสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของไทย 2566 โดยมีนายอุดมสุขนิ่มเซียนนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมสรงน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยอย่างต่อเนื่องท่ามกลางอากาศแจ่มใส โดยทางวัดจะเปิดให้ประชาชนได้สรงน้ำหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ จนถึงวันที่ 17 เมษายนนี้ พร้อมกันนี้ทางวัดขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวกราบไหว้สักการะพระพุทธโสธรองค์ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ ประดิษฐานด้านหลังหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ ซึ่งสร้างขึ้นไว้เป็นพุทธบูชา มีหน้าตักกว้าง 14.19 เมตร ความสูง 29 เมตร และปิดทองพระพุทธพี่น้อง 5 พระองค์ ที่ประดิษฐานรอบองค์พระพุทธโสธร พร้อมขอโชคลาภจากท้าวเวสสุวรรณและไอ้ไข่ ที่บริเวณศาลาด้านข้างหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีมุมกาแฟและศาลาริมน้ำ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนให้อาหารปลาหลากหลายชนิดนับหมื่นตัวในลำน้ำห้วยมงคล ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริแห่งแรกของประเทศไทย
สัญลักษณ์พระนามาภิไธยยอดสกสิริกิติ์สมเด็จ